ที่บ้านศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ขึ้นชื่อเรื่องทำหมอนหน้าอิฐและหมอนขวาน จากผ้าทอลายขิดได้งามประณีตมานานกว่า 40 ปี โดยเริ่มจากการทำถวายพระและใช้ในครัวเรือน สืบสานพัฒนาจนเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้ให้คนในชุมชนบ้านศรีฐานอย่างมั่นคง ชาวบ้านศรีฐานถือว่าหมอนเป็นของสูง ประกอบกับการทอผ้าลายขิดก็ต้องใช้ทักษะสูง การทำหมอนขิดแต่ละใบจึงต้องเลือกสรรลายให้เหมาะสมกับบุคคลและกาลเทศะ เช่น ลายดอกบัว ลายดอกแก้ว ลายขิด4ดอก4ใบ ลายช้าง ใช้สำหรับถวายพระสงฆ์และไหว้ผู้ใหญ่ ส่วนลายขอ ลายแมงงอด จะใช้ในครัวเรือน และเป็นของชำร่วยของกำนันในพิธีการต่างๆ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย